เปิดตัวแล้วกับ HyperX Cloud III การกลับมาอีกครั้งในรอบ แปด ปีของหูฟังสุดเทพจาก HyperX และ Ducky ค่ะเตรียมเปิดตัว custom keyboard ตัวแรกของค่ายจะน่าสนใจแค่ไหน ไปรับชมรายละเอียดในป้ายยาNews อี พี นี้ได้เลย ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วยหรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye เรียกได้ว่าแฟนๆ HyperX เนี่ยเฝ้ารอกันมาอย่างยาวนานถึง แปด ปีกว่าหูฟังตัวใหม่จะออกมาจากตระกูล Cloud ซึ่งตอนนี้น้องก็มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับ HyperX Cloud III หากใครได้ติดตามงาน Computex สองพันยี่สิบสาม ก็จะเห็นการเปิดตัวนี้เมื่อประมาณ สอง วันที่แล้วเนาะ โดยรุ่นนี้ค่ะมีการอัปเกรดมาให้น่าใช้กว่าเดิม แล้วก็มีการปรับแก้ในส่วนของไมโครโฟน ต่อไปนี้ก็ห้ามบูลลี่น้องแล้วนะ เพราะว่าเสียงเขาดีขึ้นจริงๆค่ะ ส่วนของการดีไซน์ก็ยังมีความใกล้เคียงของตัว Cloud ทู อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโทนสีที่เป็นดำแดง แล้วก็ตรงตัวของโครงสร้างของเขาค่ะ แต่สิ่งที่อัปเกรดมาในการดีไซน์ก็คือตรงบริเวณคาดด้านบนจะมีความหนาที่เราสามารถเห็นได้ชัดเลย จะทำให้การใช้งานของเราเนี่ยสามารถใส่ได้ยาวนานแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงว่าเทรนด์โลกตอนนี้นะคะ เขาไม่ได้มีรองรับแค่ส่วนของคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเนาะ ยังมีเครื่องเกมอื่นๆที่ยังต้องรองรับได้อีก หูฟังตัวนี้เขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Type C Type A สามจุดห้า ซึ่งก็ให้มาครบมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะซื้อหูฟังตัวนี้ไปใช้งานกับอุปกรณ์หรือว่าแพลตฟอร์มเล่นเกมไหนก็ตาม ก็สามารถใช้งานได้ค่ะสำหรับการวางจำหน่ายในไทยนะคะ ตอนนี้มีลงในช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เรียบร้อยแล้ว ที่เฟซเห็นก็จะเป็น Shopee เนาะโดยมีราคาอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท แต่จากที่ดูรีวิวมาราคาขายจริงจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งเป็นราคาที่โอเคมากๆเลยเนาะ หากใครสนใจนะคะ ถ้าเกิดมีการวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเฟซจะแปะลิงก์สั่งซื้อหรือว่าข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ HyperX Cloud ทรี หากมีรีวิวก็ยังไงฝากรอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับข่าวสารเกี่ยวกับ keyboard ก็มีความน่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะ โดย Ducky แบรนด์ keyboard รูปเป็ดชื่อดัง ซึ่งปกติแล้วแบรนด์นี้เขาก็จะมักทำ keyboard pre-built ที่หน้าตาสวยๆออกมาเนาะ แต่ในที่สุดเขาก็เกิดเป็น project D ขึ้นมาค่ะ ซึ่งโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ custom keyboard รุ่นแรกของค่าย แล้วก็ได้มีการเปิดตัวไปในงาน Computex สองพันยี่สิบสาม เช่นเดียวกัน โดยมีชื่อรุ่นว่า Outlaw หกสิบห้า ความน่าสนใจโดดเด่นมาตั้งแต่การดีไซน์ของเขาค่ะ ซึ่งมาในขนาด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเคสอลู แล้วก็มี Colorway หรือว่าสีสันให้เลือกเยอะมากทุกคน โดยทางแบรนด์เองนะคะ เขาก็ใส่ใจในด้านของโครงสร้างเรื่องการพิมพ์ต่างๆมาด้วย เพราะเขาอะให้โฟมมาหลายชั้นมากๆ เพื่อเสียงจะได้ออกมาเป็นเอกลักษณ์ของเขาค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีรายละเอียดออกมาไม่ค่อยครบสักเท่าไหร่เนาะ จะเป็นแค่สเปคจุดเด่นคร่าวๆ แต่การใช้งานจริงนั้นยังไม่มีใครออกมารีวิวสักเท่าไหร่ ซึ่งอาจจะต้องรอการเปิดตัวในช่วง quarter สาม ไม่ก็ quarter สี่ นะคะ ตอนนี้น้องก็แค่เอามาโชว์ในงานของ Computex สองพัน พันยี่สิบสาม แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าน่าจับตามองแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีค่ะสำหรับหลายๆแบรนด์ที่เริ่มมาจับตลาดของ custom keyboard บางทีในอนาคตเนี่ยราคามันอาจจะเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็มาดูว่าน้องอ่ะสามารถชนกับแบรนด์ดังๆที่มีอยู่ในตลาดแล้วได้หรือเปล่า และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะสำหรับสองข่าวที่เราหยิบมาเล่าในป้ายยาNews อี พี นี้หากเพื่อนๆชอบค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสาร gaming gear ใหม่ๆแบบนี้อีก แล้วก็เชื่อว่าในงาน Computex สองพันยี่สิบสาม จะมีการเปิดตัวเกี่ยวกับ gaming gear หรือว่าอุปกรณ์คอมอีกเยอะมากๆ ยังไงช่องของเราจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม